กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว ในป่าอันเขียวขจี มีหนูน้อยคนหนึ่ง ชื่อหนูน้อยหมวกแดง เธอมีเพื่อนมากมาย ไม่ว่าจะเป็นกระต่ายปุย กระรอกน้อยจอมซน หรือเจ้านกน้อยเสียงใส วันหนึ่ง คุณแม่ใช้หนูน้อยหมวกแดงนำตะกร้าขนมและผลไม้ไปเยี่ยมคุณยายที่ป่วย หนูน้อยหมวกแดงรับปากคุณแม่ว่าจะรีบไป โดยไม่แวะเล่นที่ไหนเลย ขณะที่หนูน้อยหมวกแดงเดินลัดเลาะไปตามทางป่า เธอก็ร้องเพลงอย่างมีความสุข ในป่าแห่งนั้นมีหมาป่าใจดีตัวใหญ่ที่มักจะซ่อนตัวอยู่หลังพุ่มไม้คอยดูแลป่า วันนี้มันก็แอบมองหนูน้อยหมวกแดงอยู่เงียบๆ หนูน้อยหมวกแดงเดินมาได้ครึ่งทาง เธอก็เห็นกระต่ายปุยและกระรอกน้อยกำลังเล่นซ่อนหาอย่างสนุกสนาน เจ้านกน้อยก็บินโฉบไปมา หนูน้อยหมวกแดงรู้สึกอยากร่วมเล่นด้วยใจจะขาด เธอนึกถึงเสียงหัวเราะของเพื่อนๆ และความสนุกที่จะได้เล่น แต่แล้วเธอก็นึกถึงคำสัญญาที่ให้ไว้กับคุณแม่ ว่าเธอจะไม่แวะเล่นระหว่างทาง หมาป่าใจดีที่ซ่อนอยู่มองเห็นทุกอย่าง มันรู้ว่าหนูน้อยหมวกแดงกำลังชั่งใจ หนูน้อยหมวกแดงตัดสินใจ เธอบอกเพื่อนๆด้วยน้ำเสียงหนักแน่นว่า วันนี้ฉันต้องรีบไปหาคุณยายก่อนนะจ๊ะ คุณแม่บอกให้ฉันนำขนมไปให้คุณยาย และฉันรับปากไว้แล้ว พรุ่งนี้ค่อยมาเล่นกันนะ กระต่ายปุย กระรอกน้อย และเจ้านกน้อยเข้าใจ พวกเขาพูดว่า พวกเราจะรอเล่นกับเธอนะ หนูน้อยหมวกแดงรู้สึกโล่งใจ เธอจากเพื่อนๆ แล้วเดินตรงไปยังบ้านคุณยายทันที เมื่อถึงบ้านคุณยาย เธอก็นำขนมและผลไม้ไปให้ คุณยายดีใจมากที่เห็นหนูน้อยหมวกแดงทำตามสัญญา ส่วนหมาป่าใจดีที่ซ่อนอยู่ มันก็ยิ้มอย่างมีความสุขที่ได้เห็นเด็กน้อยคนหนึ่งทำตามคำสัญญาอย่างซื่อสัตย์ มันรู้ว่าความซื่อสัตย์คือสิ่งสำคัญที่จะทำให้ทุกคนเชื่อใจและรักกัน เมื่อหนูน้อยหมวกแดงกลับถึงบ้าน เธอเล่าเรื่องทั้งหมดให้คุณแม่ฟัง คุณแม่ภูมิใจในตัวหนูน้อยหมวกแดงมาก คืนนั้นหนูน้อยหมวกแดงหลับฝันดี เพราะเธอรู้ว่าการทำตามคำสัญญาและความซื่อสัตย์ทำให้เธอและคนรอบข้างมีความสุขเสมอ